เลยเจ้า ลองใส่ได้เลย อันนี้เนาะ
บีบตรงนี้ บ่หื้อมันมีเหาะ บ่หื้อมันมีฮูเน่อ บีบลวดตี้ฮูดังเลยจ้ะ เดี๋ยวคุณหมอเปิ้นจะสอนนะ
เจ้า
แกะ ฉีกนี่แม่ ตี้มันเป๋น
เจ้า
เป๋นปืนๆ
กั๋นไว้ดีกว่าแก้เนาะ
ฉีกลงแม่
อันนี้
ตี้เป๋นฟันป๋าเนี่ย
ลองใส่ถูกก่อเจ้า ลองบีบๆ หื้อมัน ถ้าอย่างของแม่นี่เนาะ โอเค อันนี้มันอาจจะหน้าน้อยไปหน่อยแม่ หรือว่า
อันนี้หื้อมันมีฮูตังบนนะเจ้า บีบ บีบสุมานะแม่ อันนี้มันเป๋นลวด บีบได้ บีบหื้อมันเข้ากับฮูดังเฮา
ถ้าบางคนยังมีฮูอยู่ สำรวจเลยเจ้า ลองจกผ่อลอ มีฮูก่อ หรือบางคนก็หน้าใหญ่หน้าน้อยบ่เต้ากั๋นเนาะ ถ้าคนหน้าน้อยเหมือนคุณยายนะเจ้า เฮาก็สามารถถอดได้ ถูกไหมเจ้า
แม่บีบ บ่หื้อมันมีฮูตังบน บีบเข้าฮูดังเฮา โอเค ได้ก่อเจ้า มีฮูเนาะ
เจ้า
บีบหื้อมันจับฮูดังเฮานะคะ พอได้ก่อเนาะ โอเค แม่
เข้าได้อยู่เนาะ
มันยังมีฮูตังบนอยู่แม่ สุมาเนาะ แม่บีบหื้อมันเข้า โอเค